สวัสดีจ้า พบกับช่องแม่น้องเกรซ channel อีกแล้วจ้า สวัสดี สวัสดี FC ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะจ้า เข้ามารับชมช่องแม่น้องเกรซจ้า มื้อนี้แม่น้องเกรซสิพามากินยำมะม่วงใส่น้ำปลาร้านะจ้า ยำมะม่วงแก้วหน่วยหนึ่งนะจ้าเนาะ น้องเกรซทันได้คนอยู่จ้า ใส่น้ำปลาร้านัวๆเลยนะจ้า คือจะกินส้มจ้าพี่น้องมื้อนี้นะ แม่น้องเกรซไปย้ายมุ้งกุ้งแล้วก็เลย ขอบักม่วงมันมาหน่วยหนึ่งนะจ้า มายำกินนะจ้าเนาะ คือสิมีแฮง ส้มๆจ้า ส้มมันหวานเลยนะจ้า จ้า ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ขออนุญาตใส่มือเลยนะจ้า คือสิจวดๆเลยจ้ะพี่น้อง สิซวงวะซวงวะนะจ้า ม่วงแก้วมันเหิมมาแล้วจ้ะเนาะ แซ่บจ้า ส้มมันหวานนะจ้ะเนาะ คำใหญ่ๆเลยจ้า มา
ใส่น้ำผึ้ง
พ่อบ้านมันก็จะกินนำจ้า เห็นแล้วน้ำลายไหลที่จ้ะเนี่ย <laughs> เพิ่นนั่งเบิ่งแม่น้องเกรซกินอยู่ สิสว่างนะจ้ะเนาะ ส้มๆ แม่น้องเกรซก็เอามาหน่วยเดียวจ้ะ หน่วยบักใหญ่แล้วจ้ะเนี่ย แต่บักหลายน้องเต็มจานแล้วจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง สว่างมาจ้ะ แม่น้องเกรซบ่ได้ยำนะจ๊ะเนาะ ถ้ายำจั่งสิใส่หอมแดงนำจ้ะ อันนี้แม่น้องเกรซได้คลุกน้ำปลาร้าซะนะจ้ะ แซ่บๆ ม่วงมันแก่แล้วนะจ๊ะเนาะ เอาส้มหวานๆจ้ะ มาจ้าพี่น้อง แซ่บๆนำกันนะจ้า มาอีกแล้วจ้า <laughs> นั่งไปนั่งมาน้ำลายไหลนำแม่น้องเกรซแล้วจ้า มาแล้ว บ่ต้องน้ำลายไหลนำแม่น้องเกรซนะจ๊ะเนาะ ท่านผู้ชมนะจ้า น้ำลายไหลนำแม่น้องเกรซอยู่บ่จ้า อยากบ่จ้า ส้มๆ หวานๆ แซ่บแล้วจ้า มาจ้าพี่น้อง แมงไม้ก็ลงแล้วจ้า มันบ่ส้มแฮงปานใด พอกินนะจ้ะ ดูดนิ้วแล้วจ้ะ <laughs> แซ่บแซ่บ แซ่บหลาย แซ่บหลาย หมดจานนะจ๊ะพี่น้อง <coughs> จัดคำใหญ่ๆ แล้วจ้า จ้ะพี่น้อง มาจ้า เพื่อพี่เพื่อน้องคำใหญ่ๆ แล้วจ้า คำสุดท้าย คำสุดท้าย หมดจานนะจ๊ะมัน สุดท้ายและท้ายสุดจ้า แซ่บแฮงพี่น้อง ดูดนิ้วแล้วจ้า บ่วงกับใบติดแล้วจ้ะ กินหมดมาเนี่ย แซ่บแซ่บแซ่บ ซดน้ำมันจ้ะ เคยกินหยังแซ่บปานนี้จ้ะมื้อนี้ <laughs> กินยำมะม่วงมื้อนี้แซ่บคักจ้ะพี่น้อง หมดถ้วยแล้วจ้ะ หมดจานแล้วจ้ะ จ้า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกันนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับแม่น้องเกรซด้วยนะจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้แม่น้องเกรซไปถึงจุดหมายปลายทางนี้นะจ้า แม่น้องเกรซก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกกำลังใจ ทุกการติดตามนะจ๊ะเนาะ ที่มีให้กับแม่น้องเกรซมาตลอดนะจ้า ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ ก็อย่าเพิ่งถิ่มกันนะจ้า เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะจ๊ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้กันจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย